ครับผม ก็ขอสวัสดีด้วยนะ ตอนนี้อยู่กับเกม Ark Survival Evo Mobile กันอีกเช่นเคย ไม่ใช่เคยหรอกคลิปแรก มาเราจะพาทุกคนมาย้อนยุคกันนะครับ โอเค คนจะเก็บหินก่อนใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ Control Jump นี่แบบปุ่มมาด้วย Double Tap เพื่อวิ่ง เก็บหินก่อน เก็บหิน เดินเก็บหิน ถึงนี้จะปลอดภัยนะ แล้วก็เก็บไม้ อันไหนคือไม้นี่ไม้นี่ไง โอเคมาตีมาครับผม ตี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  หาวูด แล้วก็หาแทส เอ้า พังซะก่อน โอ้นกตัวใหญ่จัด เอ้ย ใหญ่จัด เฮ้ย ใหญ่ ใหญ่เกิน ต้นไม้ฮะ ต้นไม้ ต้นไม้อยู่ไหน ขอแทสหน่อย ขอแทสหน่อย โอเคได้ละ เอาไปก็คาเปียกได้ละ โอเค มา เพียก บอกเลยว่าเราทุบได้หมดแล้วตอนเนี้ย ในเซิร์ฟเนี้ย อ้าว นี่ไง ทุบไม่ได้เฉย เอาก้อนนี้ได้ไหม ปุ๊บ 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 มาเก็บหิน เก็บต้นไม้นะครับผม มา อัพสเตต นี่ อัพนี้ดีกว่า เป็นการป้องกันนะครับ แคมป์ไฟ แล้วก็ เขาเรียกว่าสักกระเบือ อันนี้ตึง สักกระเบือนี่ตึงมาก มันทำให้สลบนะ เออ ทีนี้มีแต่ก้อนหินเหรอ เราต้องเปลี่ยนฝั่งละ ไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่า ว่ามันใกล้กับธรรมชาติดีนะครับ อยู่ฝั่งนี้มีแต่หิน อุ้ย มีปลาด้วย น่าจะปลอดภัย ปลาแซลมอน แต่ก็ระวังพี่หลามด้วยนะครับผม พี่หลามแบบ น่ากลัวอยู่นะ น่ากลัวจริง โอเคนะ ให้เราเก็บเบอร์รี่ ซึ่งเบอร์รี่ก็ต้องมีพุ่มเบอร์รี่ก่อน เนี่ย ตัวนี้ก็โกง เพราะมันเก็บเบอร์รี่ได้ โอเค โอเค ค่อยๆเก็บมา ค่อยๆเก็บมา เก็บเยอะเนี่ยให้เก็บตั้ง30อันเลยเหรอ เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยครับผม โอเคให้เรากินเบอร์รี่ด้วย เอามาสักอันหนึ่ง เอาสองอันละ โอเคกินได้แล้วก็ให้ดื่มน้ำ ดื่มน้ำก็ต้อง เอาตัวเข้าไปในน้ำอุ้ยจระเข้ครับผม อ๋อนี่เป็นพื้นที่อันตรายเนี่ย โอเคนี่น้ำนี่กินน้ำ โอเคกินน้ำละแค่นี้ก็กินน้ำละ ก็คืออัปเกรด stat ได้แล้ว อัพเป็น พลังโจมตีแล้วกันเนาะแล้วก็นี่ แล้วก็คราฟขวานนะครับ เอ้า ไม่เราคราฟแคมป์ไฟก่อนเหรอ ขาดแทสนะครับแทสคือเอานี่พีแอ็กไปทุบกับไม้ จะได้แทสมาค่อนข้างเยอะนะครับ แคมป์ไฟแล้วนี่ขาดเท่าไหร่ขาดแทสเหมือนกัน โอเค มาได้นี่ด้วยเอ้ยอันนี้ล่ะ นี่อยากได้เหมือนกันขาดบูด แต่ไม่ค่อยได้บูดเลยนะ ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ ได้แต่แทส สากกระเบือใช่ไหมแล้วขาดสากกระเบือใช่ไหมสากกระเบือ อันนี้ อันนี้ มาต่อไปคือการวางแคมป์ไฟนะครับ จุดปลอดภัยคือจุดไหนอันนี้ไง นี่บังแดดบังฝน ตัวนี้เลยปึ๊บ อันนั้นไม่ดุอันนั้นไม่ดุ เปิดมาครับผมใส่แท้เข้าไปเป็นเชื้อเพลิงได้นะครับ จุดไฟ ปิดไฟก่อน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 เพราะเรายังไม่มีเนื้อเราต้องเอาเนื้อมาใส่ด้วยนะ กดออกไป ขวาน เก็บเบอร์รี่สักเล็กน้อย มาได้ว่าจับสัตว์ละ ตึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อุ๊ยอัพเวลก่อนแล้วกันนะครับเอาเป็นเลือดแล้วกันเนาะ จะได้ถึกถึก ถึกถึกขึ้นมาอีก โอเคผมจะจับเป็นตัวไหนดีไม่มีโดโด้แถวนี้เลยเหรอตัวที่แบบง่ายๆอ่ะ ตัวจับง่ายๆไม่มีเลยอ่ะเป็นตัวยากๆโอเค นี่ เวลเท่าไหร่อ่ะอันนี้เวลเท่าไหร่ เวล5แต่เลือดมันเยอะนะ เวล3เลือด200อุ้ย อันนี้รู้สึกจะง่ายกว่าหรือเปล่า นี่ทุบไปโอ้โหทีละ damage 5โอ้โหพระเจ้า damage 5ตีไม่ตายแน่ๆชาตินี้ หาตัวที่แบบจับง่ายๆดีกว่านะครับ Negative Kit อุ้ย spear นี่แหละอาวุธชั้นดี Thatch Foundation ผมว่าน่าจะได้ของดีมาละ spear ขาดอะไรเอ่ย ขาด flint แล้วก็ wood wood เราหาง่ายแล้วเพราะเรามีขวานละ มา wood เอามา แล้วก็ flint นะครับผม flint ก็จากนี่ ได้ละ โอ้คงไม่ทำอะไรเราใช่ไหม น่าจะคนดีใช่ไหม นี่ไงเราจะมาล่าปลาแล้วกันน่าจะล่าง่ายดี มาถือแล้ว spear ละ นี่มันเล็งได้ด้วยนะ เล็งแล้วก็ ปาไป เก็บคืนมาได้ <laughs> นี่มาเราจะมาล่าปลานะครับ เอ๊ะมันให้เราไปไหนอะ อุ้ยเต่า โหปลาก็อยู่ลึกซะด้วยทีเนี้ย โอเคหายใจแป๊บนึง ลงมาข้างล่างใหม่ จระเข้ เอาซะไม่กล้าไปเลย นี่ นี่เรียบร้อยตายแล้ว นี่เอา อาวุธขึ้นมา ทุบเข้าไปทุบเข้าไป โอเคครับผม ไปดีกว่า ได้เนื้อปลามาเท่าไหร่แล้วเนี่ยได้มา6นะครับโอเคถือว่าก็เป็นอาหารได้อยู่ ให้เรากลับไปที่แคมป์ไฟของเรานะครับ แคมป์ไฟของเราเป็นอะไรเอ่ยให้กลับมาทำไม โอเคเนื้อปลาเข้าไปนะครับ ก็จุดไฟไป นี่กำลัง cooking นะครับ โอเคอุ้ยมีเบอร์รี่เกิดก็ เก็บต่อครับผม อ่าฮะ แล้วก็ให้เราทำอาหาร โอเคทำเสร็จแล้ว ได้มาชิ้นหนึ่งนะครับ แต่เรายังไม่ค่อยหิวหิวแล้วนี่หว่าครึ่งหนึ่งละ เอาเป็นอะไรดีเอาเป็นเลือดดีกว่านะครับ ไม่มีอะไรอัพเลือดก่อนเลือด200ก็พอดีละ โอเค โอเคเนาะ แล้วก็อาหารนะครับ นี่ กินเบอร์รี่ก็ได้นะ มันก็เพิ่มอยู่เหมือนกัน แต่ก็ต้องกินเยอะหน่อยนะครับ ถ้าไม่มีอาหารก็เบอร์รี่ก็ทางออกสำคัญเหมือนกัน กินได้เหมือนกัน ก็ฮิวเลือดนะครับ เพราะเราต้องการเลือด มันก็ต้องมีอาหารเพื่อให้ regen เลือด โอเค อันเนี้ย จับได้ยัง เต่านี่มันก็เลือดเยอะนะ เลือดตั้ง 1,500 เนี่ย โอ้โห ไม่ใช่ตัวเล่นๆละ ต้องล่าได้แค่ปลาจริงๆอ่ะ ผมว่านะ คือล่าอย่างอื่นนี้ไม่ได้เลย มันยังไม่พร้อมเลยนะเนี่ย ฝั่งนู้นเป็นจระเข้ฮะ เราต้องคาโบล่าก่อน แล้วก็ค่อยจับนก โอเคไป เก็บเบอร์รี่มาก่อนก็ได้ อาหารหมดก็ลงไปหาปลา Feed Mejoberry to tame Mejoberry คืออะไรเอ่ย นี่ไง Mejoberry อ่ะ อันนี้เหรอ โอเค หยิบขึ้นมา ก็ถือนี้ขึ้นมา เอาอะไรอ่ะ เอาต้องข้ามมันก่อนเหรอ หรือต้องให้มันสลบอ่ะ นี่ นี่ ไป วิ่งตาม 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 นี่ นี่แน่ นี่แน่ ล็อกเป้า นี่แน่ นี่แน่ นี่ ตีไม่โดนอีก โอ้ย นี่ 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 เอ้ย อย่าไปตรงนั้นดิ จระเข้ ตรงนั้นมีจระเข้อย่าไป นี่ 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 วิ่ง วิ่งอยู่ วิ่งต่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ stamina หมด โอเค ต้องพักฟื้นนะครับ มันจับไม่ได้จริงๆ โอเค รอ stamina รีก่อนนะครับ ไอ้รูปสายฟ้านะ ต้องอัพ stamina ละ แล้วเราก็ตัดไม้ไปก่อน เก็บมา ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค โอเค ปิดแคมป์ไฟได้นะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรละ crafting อะไรได้บ้าง เรียนรู้อะไรได้บ้าง โอ้ มาใหม่ละ แทสดอ เป็นไอ้พวกเครื่องโต๊ะ เครื่องเตียง อ๋อ ต้องเรียนรู้นี้ก่อนเหรอ อ๋อ ค่อยเรียนรู้นี้ได้ อันนี้อ่ะ ต้องเรียนรู้อะไรก่อน ต้องเรียนรู้อันนี้ก่อน อ่ะ ค่อยเรียนรู้อันนี้ได้ อ่ะ เราต้องรออัพเวลนะ เพราะเราจะได้สร้างอันนี้นะครับ โอเค เรา craft ของได้ไหม craft อะไรได้บ้างตอนเนี้ย อันนี้ขาดอะไร ขาด thatch fiber wood ไป ก็ไปหา thatch กันต่อนะครับ ซึ่งมันมีต้นไม้ใหญ่ๆเหรอ ต้นไม้ใหญ่ๆ เอานี่ไง แปลว่าได้กับเยอะ ได้เยอะชัวร์ thatch แล้วก็ fiber fiber นี้ถ้าเรามีที่เกี่ยวอ่ะ มันก็จะได้เยอะนะ wood ก็นี่ไง โอ้มันมี raptor ด้วยนะ ค่อนข้างที่อันตรายนะครับ อุ้ย ไม่ใช่ raptor เลย ตกใจ ตกใจ เขาได้กี่อันอะ อันเดียวเหรอ ไม่อันเดียวต้อง ขั้นต่ำก็ต้อง2อันใช่ไหมเนี่ย ขาด thatch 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 นี่ thatch ทำไมมันหายากอย่างเงี้ย โอเค แล้วก็ที่นอนได้ไหม ที่นอนต้องขาดอะไรอะ ขาด thatch กับหนัง อู้ หนังหายากเลยทีเนี้ย หนังต้องหาจากสัตว์อะดิ ซึ่งสัตว์แล้วก็ไม่ค่อยเจอซะด้วยตรงนี้นะ ตรงนี้มันหาหนังยากมาก ปกติจะมีโดโด้เกิด ตอนนี้มันไม่มีโดโด้เกิดอะ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะท้าทายพอสมควร แต่พวกนี้เราฆ่าไม่ได้ด้วยไง damage เรายังไม่ถึง เราต้องอัพ damage ต้องอัพ damage แต่ว่ามันยังไม่ขึ้นมาดิ crafting skill กินนี้ไปก่อน พลังชีวี platformation เอามาวาง โอเค ได้มาละ เราต้องการที่นอน อันนี้ก็ต้องใช้หนัง นี่ต้องใช้หนัง หนัง หนังก็หายากนะเนี่ย ไหน ได้เวลาหาปลากันละ อุ้ยเดี๋ยวนี่คืออะไรเนี่ย ปาปิรันย่าปาปิรันย่า โอ้โหอุ้ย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  อุ้ยอุ้ย ขึ้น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  ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน อุ้ยเกือบตาย นี่คือถอยแบบเต็มที่แล้วนะ เฮ้ย โคตรโหด เฮ้ยนี่คืออะไรเนี่ย เดินมาอย่างนี้แปลว่าอะไรครับท่านผู้ชม ผมก็จะโดนเล่นท่านผู้ชมฮะเฮ้ยตัวนี้น่าสนใจนะ มันเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ โอ้โหมันจะเอาผมแล้ว เลือดยิ่งโลโลอยู่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย อันนี้ตัวดีนะไม่ทำอะไรเราหรอก จิ้มไป อุ้ยแรงแรงหอกแรง อุ้ยหอกแรงดี วิ่งตามด่วน โอ้ stamina จะหมดแล้วดิ โอ้ย หอกแรงดีนะเนี่ย ไปไหนอะ ข้ามฝั่งไปนู้นแล้ว อุ้ย stamina เราหมดอีกแล้วอะ เราต้องมีโบล่าก่อนนะรู้สึกว่าต้องมีโบล่าก่อนแน่ๆเลยมันจะได้แบบเคลื่อนที่ไม่ได้ล็อกขาไว้ก่อน เสียงอะไรอะ อ๋อ มาต้องคราฟหอกไว้เยอะๆละเพราะหอกมันแรงก็จริงแต่มันพังง่ายนะครับ มันพังง่ายอยู่ มาเก็บไฟเบอร์รัวๆหอกขาดอะไรอะขาด flint ขาด flint ขาด wood มาเอา wood มาก่อน ก็ตามด้วย flint นะอันนี้ flint ไหมเนี่ย ขุดไม่ได้ เป็นวอลเปเปอร์ตัวแต่ง map เฉยๆอันนี้จะขุดอาจจะขุดได้ โหพังทีเดียวพัง มาครับมาก่อน damage 50ผมกด damage เดี๋ยว damage 16มาครับมาอีก ครับมา4อันนะครับตอนนี้ บอกเลยว่าได้หมดตอนนี้ได้หมด มาหาตัวเฮ้ยนี่มันปปิรันย่าไปเนี่ย ปิรันย่าฮะ ปิรันย่าปิรันย่า ง้างเลยง้างเลย ปาไป งง ง้างต่อ ง้างต่อ ปาเข้าไป ง้างต่อ สุดแรง สุดแรง สุดแรงครับ ปาเข้าไป ตายดิ ตายดิ โอเค มาเก็บหอกมาก่อน เก็บหอกขึ้นมาก่อน